เดี๋ยวเริ่ม ครับ เดี๋ยวเริ่มพิธีนะครับพร้อมกันนะครับได้เวลานะครับ 10:09 น.นะครับ ครับหันหน้ามาทางนี้ดีกว่าครับ ครับ ชุมนุมเทวดาพร้อมกันนะครับ สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเต จันทลิเกวิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิ เอเตภุมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเมยัคขันธปนาตา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวารวจนังสาทโวเมตุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกโรอายัมภทัน ตา เดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เดี๋ยวเชิญ ปักธูป ได้เลยครับ ปักที่ตรงนี้ตั้งกระถางครับ โน่นครับมีกระถางถังใบใหญ่ด้วยครับ ถังใบใหญ่ แล้วก็น่าจะปักที่ผลไม้ด้วยครับที่ผลไม้ ก่อนนะครับโอเคครับ
ปักที่ผลไม้ได้ด้วย
เดี๋ยวเราปักทูปที่
ปักที่ผลไม้ด้วยหัวหน้า
ได้ครับอ๋อไม่เป็นไรให้ลูกน้องปักที่ผลไม้ได้ด้วยนะครับ
เอารอหลวงพ่อเนี่ย ปักที่กระถางนี้ ตรงผลไม้ยังไม่ต้องปักนะครับ ปักตรงอาหารที่ไหว้เทพนี่ก่อนครับ
พี่แก้วมาพี่แก้วสวัสดีครับพี่แก้วไปพี่มาไหว้ก่อนอ่ะพี่ ทาน ไป เดี๋ยวจะทำพิธีต่อ
ละเอียดมากเลยเนาะ ก็ช่วงที่เสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการ
ครับระหว่างที่รอ พิธีสงฆ์นะครับ
บวงสรวงเทวดานะคะ
รออาจารย์เจี๊ยบ
ก็เปรียบเสมือนเป็นการ
ก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับ
เปิดฟ้านะคะเพื่อที่จะให้
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆท่านนะครับที่ได้นำ
เทวดาเนี่ยได้ร่วมรับรู้ว่าเดี๋ยวทางอุทยานแห่งชาติเขา300 ยอดเนี่ยจะมีการ
อาหารหรือแม้กระทั่งปัจจัยต่างๆเนี่ย มาช่วย
ตั้งพระพุทธเมตตานะคะ
ในเรื่องของการทำบุญนะครับ
ซึ่งช่วงต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพิธีสงฆ์ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือเราจะถวายพระทั้งหมดนะครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงพิธีสงฆ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ลูกเพจได้ชมกันอีกครั้งนะคะ
หรือแม้กระทั่งวันนี้นะครับทั้งวันเราก็ตั้งโรงทานให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามา